เด็กคนนี้กำลังเล่นน้ำฝนอยู่ เด็กแต่ละคนมีสุขภาพร่างกายเอาลงเด็กแต่ละคนมีสภาพร่างกายไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนเล่นแล้วเป็นยังไงป่วยไหนใครเล่นแล้วป่วยยกมือ เอาอ่ะทีนี้ครูจะถามนะคะเวลาเด็กๆเกิดอาการเจ็บป่วยตัวของเขาเป็นยังไง ตัวร้อนถ้าเราตัวร้อนแสดงว่าอุณหภูมิเราเป็นยังไงคะ เออแต่ถ้าเราตัวเย็นอุณหภูมิของเราเป็นยังไงคะ อ่ะแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะนี่รูปถัดไปนี่ไงคะเมื่อร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นตัวของเราจะร้อนเราสามารถใช้อะไรวัดได้ เราอะไรวัดได้อะไรจับแขน จับศีรษะ จับคอ เออเป็นไงร้อนไหม คอร้อนไหมอ้าวไม่ร้อนตัวเย็นเหรอ อุ่นๆอ่ะหน้าผากจับหน้าผากร้อนไหม อุ่นๆอ่ะ อย่าเถียงกัน ตรงไหนส่วนไหนของเพื่อนร้อนที่สุดหน้าผากคอหรือแขนตรงไหนตรงคอไหนคุณจะคอดิเออพอเราเช็ดตัวคอของเราเป็นยังไง ร้อนอุณหภูมิร้อนอุณหภูมิร้อนสูงหรือต่ำ สูงสูงหรือต่ำร้อนเนี่ยสูงหรือต่ำสูงใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เราเอาผ้าเนี่ยค่ะผ้าเนี่ยผ้าไปทำการประกบไว้สิบนาทีแล้วเราเอาออกอุณหภูมิคอของเพื่อนของเราเป็นยังไง เย็นขึ้นใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นวัสดุที่เราจะมาใช้ในการเช็ดตัวควรจะเป็นอะไรผ้าเพราะผ้ามีการอะไรคะดูดซับน้ำถูกต้องไหมโอเค ลองอะแตะหน้าผากเพื่อน แตะคอ แตะแขนเนี่ย อุณหภูมิของเพื่อนเป็นยังไงคะ
อุ่นหรือร้อนค่ะ
อุ่นหรือร้อนใช่ไหมตรงไหนร้อนสุดคะ
ตรงคอค่ะ
ตรงคอใช่ไหมคะอ่ะแล้วแล้วเราเราเราจะลดความร้อนของเพื่อนได้ยังไงเมื่อกี้
ใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดตัวค่ะ
เออใช้ผ้าชุบน้ำมันก็เช็ดตัวแล้ววัดอุณหภูมิอีกรอบไหมคะ
แล้วค่ะ
แล้วอุณหภูมิเป็นยังไงคะ
ลดลง
ลดลงใช่ไหมคะ เย็นลงใช่ไหมคะเย็นลงหรือเย็นขึ้น
เย็น เย็น
อ่า เย็นขึ้น โอเคค่ะ กิจกรรมอะไรคะ
เปียกและเย็นค่ะ
เปียกและเย็น เปียกและเย็น เปียก ถ้าร่างกายเราเปียกเราจะใช้วัสดุอะไรในการดูดซับน้ำ
ผ้าขนหนูค่ะ
ผ้าขนหนูใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้เรามีกิจกรรมการทดลองด้วยใช่ไหมคะ กิจกรรมการทด